สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาก็ เจ็ดโมงครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ <laughs> ในเส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ จังหวัดน่านครับ นี่เป็นช่วง ขาล่องครับ น่านสายเหนือลงไปตัวเมืองนะครับ มาจากอำเภอปัว อำเภอท่าวังผาครับ อีกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ จะถึงตัวเมืองน่านนะครับ เป็นเส้นทางหลักอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวครับ ที่จะเดินทางไปเที่ยวอำเภอปัว อำเภอบ่อเกลือนะครับ นี่คือช่วง ก่อสร้างสี่เลนใหม่ครับ ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรเศษๆครับ จะถึงตัวเมืองน่านครับ นี่ครับจุดเริ่มต้นโครงการนะครับ และจุดสิ้นสุดครับ มาอัปเดตกันอีกครั้งครับ ก็พื้นผิวถนนก็เรียบร้อยครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตีเส้นจราจรนะครับ รับชมกันไปยาวๆจนถึงตัวเมืองน่านเลยครับ นี่เป็นช่วง อบต อบต.บ่อนะครับ อำเภอเมืองครับ เขตอำเภอเมืองแล้วนะครับ พิกัดตรงนี้ก็คือหน้าอบต.บ่อครับ ที่ด้านซ้ายมือของเราครับตอนนี้ครับ บริเวณเกาะกลางครับ มีแบรีเออร์ แล้วก็มีการปูหญ้าครับ สวยงามเลยครับ ฝั่งละสามเลนได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> หลายทางกว้างมาก แต่ว่าสี่เลนก็กระไรอยู่ครับ เพราะว่ามันประมาณหกเลนนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ รวมสองฝั่งครับ นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มาเที่ยวน่าน ช่วงโควิดครับ สองสาม ปีกลับมาอีกครั้งนี่ถนนดีขึ้นมากแล้วครับ ท่านที่จะมาเที่ยวน่านนะครับ ก็คือแนะนำเลยครับ จะไปเที่ยวบ่อเกลือไปเที่ยวปัวนะครับ แนะนำนอนที่ในเมืองก่อนคืนหนึ่งครับ ตื่นเช้ามาครับ เช่ารถขับรถออกจากตัวเมืองครับ มาตามเส้นทางสาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ขึ้นเหนือครับ ทางอำเภอท่าวังผาอำเภอปัวครับ วิวค่อนข้างสวยเลยครับ ในช่วงเช้านะครับ นี่เป็นจุดที่ก่อสร้างสี่เลนเดิมครับ ช่วงผาตูบบ้านผาตูบผาสิงห์นะครับ นี่คือบ้านผาสิงห์นะครับ แขวงทางหลวงน่านที่สองอยู่ด้านขวามือครับ ช่วงบ้านผาตูบนี่ทำสี่เลนได้เสร็จได้สัก ประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ยประมาณ หกปีได้แล้วครับโซนนี้ครับจุดนี้นะฮะ บ้านผาตูบครับ แล้วก็นี่คือจุดที่สร้างสี่เลนใหม่ต่อ ไปในช่วงเข้าตัวเมืองครับ ไปบ้านผาสิงห์นะครับ โซนนี้นี่ยังล่าช้ากว่าเพื่อนครับโซนนี้ เราอยู่กันบนความเร็วประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกลบนะครับ เข้าสู่บ้านผาสิงห์ครับ รับชมกันต่อเนื่องไปจนถึงหน้าสนามบินน่านนครเลยนะครับ ด้านขวามือครับบริเวณนี้ครับ จะเป็นถนนที่ใช้ลัดไป เข้าตัวเมืองน่านจากทางด้าน ศูนย์ราชการนะครับ ที่ไปอำเภอบ้านหลวงครับไปพะเยาครับเส้นเส้นด้านขวานะครับเส้นทางเลี้ยว เลี้ยวขวาไปนะครับ แต่คลิปนี้ เลือกที่จะตรงเข้าเมืองน่านครับตามแนวที่มีการก่อสร้างครับ ไปทางด้านสนามบินครับ ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งก็เส้นนี้ก็ผ่านหน้าสนามไปผ่านหน้าสนามบินนะครับ ดูสายงานกันจนจบเลยครับ โอ้โซนนี้ก็มีการปูหญ้าครับที่บริเวณประชิดแนวเกาะกลางนะครับ สวยงามครับ ตอนนี้กำลังวาง เอาแท่ง โลหะครับสำหรับทำแบรีเออร์ขอบทางนะครับ วางเรียงรายครับ ส่วนนี้ก็ถือว่าล่าช้าพอสมควรเหมือนกันครับ อีกจุดหนึ่งครับที่ล่าช้านะครับ มาถึง มาถึงโซนนี้กลับกลายว่าเรากำลัง มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ป่ะครับเนี่ยมัน ย้อนแสงเฉยเลยครับไม่น่าเชื่อครับถนนคดเคี้ยวไปมานะฮะ ครับจุดใหม่นะครับ ตชด ตชดน่านครับ ประมาณห้านาทีก็น่าจะถึงสนามบินแล้วครับ ไม่เกินห้านาทีครับ ถึงสนามบินนะฮะ โอ้เรามาถึงจุด สิ้นสุดโครงการแล้วครับ นี่คือสี่เลนเดิมนะครับที่สร้างเสร็จนานแล้วครับ บริเวณหน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดน่านด้านขวามือครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับผ่านมาเยือนครับถ่ายวิดีโอมาฝากทุกท่านครับถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง ช่วงขาล่องนะครับมาจากอำเภอปัวอำเภอท่าวังผาครับมุ่งหน้าเข้า ตัวเมืองน่านครับมาจนถึงสนามบินน่านนครทางด้าน ซ้ายมือของเราตอนนี้ครับ เป็น ช่วงการก่อสร้างถนนสี่เลนใหม่ครับระยะทางประมาณ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กิโลเมตรเนี่ยแหละครับประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยไปเยอะแล้วครับ ความคืบหน้าก็เยอะพอสมควรแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ